ครับ ก็สวัสดีนะครับนะ คลิปนี้มากินข้าวแลงนำกันครับ อ่อมหนูแซ่บๆเลยนะ บอกเลยว่ามันแซ่บอีหลีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสิ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ส่วนสิแล้วงาน ส่วนสิได้กลับมาบ้านเฮ็ดกับข้าวกินเนาะ ส่วนสิแล้วเวียกแล้วงาน อ่อมหนูครับ อ่อมหนู ควันหุยๆ เห็นไหม เนื้อหนูนี่มันคล้ายๆเนื้อไก่นะครับ แล้วมันสิขาวๆ ออกขาวๆกัน อ่อมใส่ผักอีเลิศครับ ไปตลาดอยู่ 3 มื้อ หาผักชีลาวบ่มีนะครับนะ ผักชีลาวไม่มีนะครับ แถวบ้านผม มีแต่ผักอีเลิศครับ ก็เลยเอามาใส่ผักอีเลิศเลย ทีแรกอยากอ่อมใส่ผักชีลาว ตับ มันครับ หนังมันมัน สุดยอดมากเลยซาร่า ตับหนูเด็กน้อยจะกินได้นะ มันมึน ใหญ่ขึ้นมาแล้วมันมึน บ่ต้องง้อร้านอาหารครับ เฮ็ดเองกินเองเลยผม สุดยอดท่าน อ่อมหนูเนี่ยครับ สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพากันไปยิงหนูครับ มันเป็นบรรยากาศที่ว่ามันสุดยอดเลยนะ หาบรรยากาศแบบนั้นบ่ได้นะพอใหญ่ขึ้นมานะ ผู้บ่กินหนูซดน้ำเอาก็ได้นะครับนะ หรือว่ากินแต่ผักอีเลิศนี่ก็ได้ นี่ กกหางมัน แกงอ่อมแซ่บต้องซดน้ำมันจ้ะครับ หอมกลิ่นปลาร้า เนี่ยมันจะขาวๆไว้ทั้งเนื้อไก่แหละ แต่มันครับ ใส่ลูกโดดพร้อม จังแซ่บ มีแห้งทองยาวๆเลย สุดยอด มันนี่เลยครับ ไปย่างแห้งแซ่บ เอาละ เอาละครับจังไดก็จบคลิปนี้ไปแค่นี้กันนะครับนะขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากมีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะ จะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ